กลับอีกแล้วครับท่าน วันนี้ก็มา reaction แล้วกันเหมือนเดิมเพราะอาจารย์เติ้ลบอกว่าวงนี้ไม่ reaction ไม่ได้จริงๆไม่ต้องอาจารย์เติ้ลบอกหรอกครับอาจารย์แม็กพร้อม reaction วงนี้เพราะว่ามันคือวงในยุคที่เกาหลีกำลังเฟื่องฟูและกำลังแบบ เปิดตลาดมาเมืองไทยแบบโหอยากกระแสน้ำเชี่ยวใช่ไหมอาจารย์เติ้ลตอนนั้นมามาทะลุทะลวงว่าจะเป็นเลนเซเว่นบิ๊กแบง คาละอะไรอีกอะโอ้โห ทู เอ็น วัน เยอะแยะมากมายแล้ววงนี้คือ number one ของผู้หญิงของยุคนั้นเลยเอ้ยจำเมื่อวันเดี๋ยวจะแฟนเราเป็น ทู เอ นี่วันเราเป็น วาย จี Stand เดี๋ยวจะนั่นไปเปล่าวะ วงนี้มีชื่อว่าโอ้โหอาจารย์ไม่อยากพูดถึงเลยแบบแต่ละคนนี่แบบว่าตอนนั้นมาแบบทุกคนนะครับชายไทยทุกคนนะครับเอาเอากวนของอาจารย์แม็กแล้วกันก็ดูกันสี่ห้ารอบครับติดหูเลยเพลงนี้ชอบมากๆนะครับวงนี้ชื่อวงว่าวง Girl Generation Yes ต้องมี S ครับเพราะเขามีหลายคนมากนะครับก็เรื่องสมาชิกปรับเปลี่ยนอะไรก็ไม่ต้องสนใจครับก็เขายังสุดยอดเหมือนเดิมนะครับป่ะไปดูดีกว่าเดี๋ยวก่อนเติ้ล เอ็ม วี ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะห่างจากตัวนั้นกี่ปีอะเติ้ลรู้ไหม
ไม่รู้
สิบกว่าปีอะอะมีสิบขึ้นอะ
ห้าไหมพี่รู้สึกว่ามันจะห้า
จริงเหรอ เอ้ยอย่าไปบอกเขานะว่าไม่ว่าปล่อยไก่อย่างนี้อย่าอย่าอย่าไปบอกกี่ปีก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดูแต่เอาว่าไม่ได้เห็นนานแล้วว่ะอยากดูมาก ไปดูกันเลยดีกว่าป่ะ <laughs> ดูว่า spacebar แล้วจะเพ
โอ้ไม่พี่
ไม่ใช่ต้องกดเอา มาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
We're not stopping. 네가 머문 이 세상이 더 아름다워.
เฮ้ยเชื่อเปล่าทำไมนึกถึงเพลงนี้ จันตอนจันจันเต้นนึกออกไหมเพลงนี้
เพลงไหนพี่
ไม่มีเพลง Girls' Generation เพลงหนึ่งอ่ะ ชอบมากชอบมากคือเปิดมาเนี่ยรู้สึกว่าเขาให้ทำให้เรารู้สึกว่ามันย้อนเวลาแบบ sound แบบยุคนั้นนิดๆนะเฮ้ยอันนี้พี่รู้สึกคนอื่นรู้สึกมาไม่รู้อะแต่พี่รู้สึกเลย มันเหมือนเพลง Girl Generation เพลงนี้ ของของวงเขาเองอะ เพลงที่เขาใส่ชุดเหมือนแบบกัปตันหรือกะลาสีไม่แน่ใจ ดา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 เต้นเคยได้ยินไหมมันเป็นเพลงคือตอนนี้ตอนเปิดตัว ไม่อ่าไม่ได้ถึงตอนเปิดตัวของเพลงนี้เหมือนกันนะแต่ว่ารู้สึกถึงตอนท่อนฮุกของเขาอ่ะเหมือนเขาเอาท่อนฮุกอันเนี้ยมาเปิดตัวอันนี้ เนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ย มันจะแบบสว่างสวัยแล้วบีดเป็นอย่างเงี้ยปึบปึบ ดาดาดา ดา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 อ่าลองฟังสิไม่เชื่อ ดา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  คีย์ดูกันด้วยดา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 เดบะ เห็นไหม ได้ feeling อย่างนั้นนะ
겁 없이 외치던 말 사랑해 너를 영원하
โอ้โห น่ารัก
You and I 터지는 눈물이 말하잖아 난 그냥 전부 던진
เพลงก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็มี
멋대로 끌렸던
มีความแบบ อี ดี เอ็ม อะผสม
달려가 안을게 I love 너의 모든 것
ว้าว
우리는 영원
สดใส สดใส
전율 속에 뜨거운 그 맘을 던져 Just like a love
โอ้โห
Girls we are forever. It's now or never. Yeah, we forever. Forever one, ever one, ever one, ever one. 날 꼭 안아
เฮ้ย เอ็ม วี เนี่ย รวมๆเลยรู้สึกว่า นี่คิดเหมือนกันนะ มีความรู้สึกว่าเขารีมารีมาเตือนดูให้เรารู้สึกแบบ นอกจาก sound ที่มันสร้างไว้ให้เรานึกถึงแบบงานเก่าๆของของ จี จี แล้วเนี่ย เรียก จี จี ได้ใช่ไหมจันเติ้ล Girl Generation
มัน เอส เอ็น เอส ดี พี่
ผมว่ามันไม่ตัดออกแน่ เรื่องเรื่องผมปล่อยไก่เลยมันชอบมาก เอส เอ็น เอส ดี เอออะไรเนี่ยทำไมผมลืมอย่างนี้วะ แม่งหัวปลาทองมาก โอเค ก็คือ เอส เอ็น เอส ดี เนี่ย เอส เอ็น เอส ดี เนี่ย คือต้องบอกว่าเขาแบบเหมือนมี sound remind ตะกี้ตอนเปิดตัวก็รู้สึก ตอนนี้ภาพอะเริ่มรู้สึกเรามีเครื่องบินด้วยมีแบบ เฮ้ยมันคล้าย มันมีอะไรแบบเล็กน้อยๆอะรายละเอียดรายละเอียดเล็กน้อยๆอะเอามาใส่ในเพลงนี้ แล้วเริ่มรู้สึกว่า อ่าครีเอทีฟเนี่ยต้องทำงานหนักมากแน่เลยอะเพราะมันมันบางอย่างมันแวบเดียวนะ ความสดใสหรืออะไรเนี่ย สังเกตไหมแบบงานงานงาน Girl Generation เมื่อก่อนอะ อ่าเพลงแรกสมมติสมมติเพลงอะไรก็ตามเพลงนี้คอนเซปต์เซ็กซี่กับเซ็กซี่เพลงนี้คอนเซปต์น่ารักเกินน่ารักเลย เพลงนี้คอนเซปต์แบบเพื่อนๆกันปาร์ตี้กับปาร์ตี้แต่เพลงเนี้ยเหมือนเอามา คละกันไว้เฮ้ยเฮ้ยเจ๋ง แล้วเพลงมันก็สดใสดีชอบชอบ
놓치지 마. 가슴이 뛰잖아. 다시는 아파하지 마. 너의 마음을
สำคัญเลยเขาเหมือนถูกสตาร์ฟไว้แบบลุคของแต่ละคนเนี่ย ไม่เห็นต่างอะไรจากเมื่อแบบเมื่อก่อนเลยอะคือแบบ โอ้โห สวยเหมือนเดิมครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ sound ได้ใช่ไหมชันเติ้ลขอแบบเป็นเป็น opinion อะเป็นแบบว่าขอแสดงความเห็นนิดนึง โหน่ารักมาก
우린 다 알아 다 알아. 내 곁에 있어줘. 이 순간도 마지막처럼
อือหือ
You know your love is crazy.
ชุดแบบลงทุนสุด
항상 그랬지. Oh my baby 사랑해 기억해. I love 너의 모든 것 내 전부인 너. 우리는 영원 We are one. 전율 속에 뜨거운 그 맘을 던져. Just like a love bomb. We are one. Cause we are forever.
อืมขอตรงนี้สวยมาก
It's now or never.
언제나 너의 곁에 있고 싶은
ท่อนพิเศษนะครับท่อน bridge
널 생각하면 강해져. There's no one like you,
บิว อี ดี เอ็ม ครับ
우리 꼭 영원하자. 우리 마음은 이 세상에서
เพลงมัน epic เหมือนกันนะมีความแบบ ยิ่งใหญ่ โอ้ท่าเต้นอย่างนี้เท่
I love 너의 모든 것 내 전부인 너. 우리는 영원 We are one.
ว้าว
전율 속에 뜨거운 맘을 던져 Just like a love bomb.
โอ้ยชุดเกงขาสั้นขาวเนี่ยโอ้ทำให้นึกถึงแบบ จี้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 ตื้อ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 ชุดนั้นแบบ ได้ feel นี้เลย อืม โอ้โหกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีครับ อะไรเนี่ยตกท้ายตกใจโอเคเฮ้ยมีอันหนึ่งที่เอางี้แล้วกัน <laughs> จะจริงๆจะบอกว่าหารายละเอียดที่เป็นเทคนิคดนตรีเนี่ยถามว่ามันมีอะไรเยอะไหมต้องบอกว่ามันมันมีความป๊อปแหละแต่เอาความแบบดนตรีอิเล็กทรอนิกส์มาผสมแล้วก็เอาความเทคนิค อี ดี เอ็ม บางอย่างมาใช้ก็มีอะไรที่ฟังแล้วนะเอาเอามาเป็น trick อะไรที่แนะนำให้ทุกคนได้นิดหน่อยเอาเรื่องของการที่เขาใช้เสียง อี ดี เอ็ม หรือว่าใช้เสียงที่มันมี ทาง อี ดี เอ็ม เรียกว่าหรืออิเล็กทรอนิกส์แล้วกันเรียกว่าการใช้เสียงในแบบว่าประดิษฐ์ให้มันเป็นเสียงที่มันเกิดการ sidechain เกิดขึ้นนะครับ sidechain เนี่ยในทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับจริงๆมันถูกใช้เป็นสองลักษณะด้วยกันนะครับแบบแรกคือมันถูกใช้ในเรื่องของการ mix นะครับไม่ใช่การเรียบเรียงนะเอาแรกก่อนถูกใช้ในการ mix คือเวลาเรา mix หลายๆย่านเสียงมันตีกันเนี่ยการทำ sidechain เนี่ยจะทำให้อย่างน้อยๆคือลดการลดจังหวะหรือลด ช่วงเวลาที่เราต้องการให้เสียงอ่ะมันไม่ตีกันนะครับแต่นี้มันอยู่ที่มีการใช้ด้วยโดยการที่ว่าเราสร้างอีก track หนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้อีก track หนึ่งเป็นตัวกำหนดจังหวะที่จะทำให้ให้กระทบอ่าให้เกิดผลกระทบต่ออีก track ต้นฉบับที่เราต้องการให้มันให้มันเกิดการหายไปดูดกลืนหายไปนะครับอันนั้นก็เป็นหลักการที่เอาไปใช้การ mix ได้แต่ว่าถ้าเอามาใช้ในเรื่องของการเรียบเรียงเนี่ย อี ดี เอ็ม อะไรเนี่ยใช้เยอะมากเอาง่ายๆเลยนะเมื่อเรามี track แรกที่มันเสียงมันไม่เกิดการวูบเมื่อเราเปิดอีก track ที่มีผลกระทบต่ออีกเสียงหนึ่งโดยทางเทคนิคด้านหลังบ้านนะครับซึ่งเราจะไม่พูดถึงมันมันเยอะไปวุ่นวายเมื่อทุกครั้งที่จังหวะ ที่มันมากระทบต่อ MIDI หรือว่าจังหวะที่เราวางตัวเว็บหรืออะไรก็ตามที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยเสียงที่มานึกถึงเงี้ยตรงนี้เราตั้งค่าตรงนี้เสียงอันแรกที่มันตรงเงี้ยเมื่อเราตั้งค่าตรงเนี้ยมันกลายว่าเมื่อมาถึงตรงเนี้ยมันจะวูบลงแล้วมันก็ขึ้น วูบลงแล้วก็ขึ้นตามตามตำแหน่งที่เราวางไว้ง่ายๆอย่างนี้เลยเพราะงั้นเสียงปกติตอนแรกที่มันเป็นตืดมันก็จะเป็น ตื้มตื้มตื้มอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพลงเนี้ยประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ เราไม่ต้องเหนื่อยกันแล้วนะครับ เรามี preset นะครับ จะทำไปทำไม ก็เรามี preset อย่างเช่น แอล เอฟ โอ นะครับ ซื้อมาเลย plug-in ใส่ปุ๊บตั้งค่าเลย คุณอยากให้แบบ sidechain กี่อะไรยังไงได้หมดแบบ sidechain แบบหลาย ๆ แบบด้วย เพราะมันมี preset หลายอันอยู่ในนั้นนะครับ ก็ดีเจใช้กันเยอะ ทีนี้จะมาลองดูว่าเสียง sidechain ที่ว่ามันเป็นยังไง เปิดเสียงหลังเพลงนี้ก่อนแล้วกัน สมมุตินะอ่า ท่อนฮุก
달려가 안을게. I love
นืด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 
우리는 영원 We are one. 전율 속에 뜨거운 그 맘을
ไอเสียงมันแกว่งนืดนืดนืดเนี่ยครับ เราสามารถใช้อ่า preset อ่ะ อันนี้ก็ได้ โอเค สมมุติเรากดตามเพลงนี้ฟัง sound นะครับ
전부인 너 우리는 영 Oh my baby 달려가 안을게. I love 너의 모든 것 내 전부인 너 우리는 영원 We are
ได้ยินไหมครับ
전율 속에 뜨거운 그 맘을 던져 Just like a love
อ๋อ
We are one. Girls, we are forever.
ได้ยินไหมครับ
Yeah, we forever.
เนี่ย sidechain นะครับ กดคอร์ดผิด <laughs> แต่โอเค ประมาณนี้เห็นภาพ ก็เป็นเทคนิคที่แบบว่า เฮ้ย ใช้กันเยอะแหละ ทุกคนที่ทำพวก electric อ่า อย่าง A Boom Cash อะไรเงี้ย ก็ใช้เยอะแน่นอนนะครับ แล้วจริงเพลงนี้เขาไม่ได้ใช้แค่ hook เขาใช้แต่ต้นเพลงละ แต่เขาใช้ sidechain กับเสียงอื่นๆไปแต่ต้นนะครับ เพลงนี้ก็เสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเอาเอาเอาเรื่องภาพเนี่ย คงไม่ต้องพูดถึงผมว่าคนที่รีวิว react เรื่องภาพเนี่ยเขาคงแบบตื่นเต้น เพราะว่ามัน remind หลาย ๆ อย่างของแบบ Girls' Gen เลยอะตั้งแต่ยุคนั้นเลยอะโผล่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อย คนที่เป็นแฟนคลับตัวยงเนี่ยรับรองได้เลยว่าจะต้องรู้สึกแน่ ๆ แต่อย่างพี่แม็กเนี่ยรู้สึกเลยว่าอ่าเรื่องดนตรีแล้วกัน เขาไม่ได้ทำแค่ภาพที่ให้เรารู้สึกถึงอะเขาทำดนตรีบางอย่างที่เรา remind ถึงด้วยแค่การเปิดตัวแรกอะนึกถึงเพลงตะกี้เลยจินนี่อะคือแบบไม่ใช่ไม่ใช่ท่อนแรกของจินนี่นะคือท่อนฮุกของจินนี่อะมันเอามาเป็น intro ของเพลงใหม่เนี่ยมันมี ambient มีอะไรบางอย่างครับซึ่งน่าจะเป็นที่โปรดิวเซอร์ที่เขาบิดอะไรบางอย่างมาเพื่อแบบเปิดปุ๊บคน remind เลยว่าเฮ้ยต้องเป็นเพลง Girls' Gen แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งประทับใจอันนี้ชอบเลยอันแรกแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหแบบเวลาการเวลาทำอะไรพวกเธอไม่ได้เลยครับ สวยน่ารักเหมือนเดิมรวมทั้งเสียงด้วยการร้องนะครับอ่าก็เป็นเป็นการร้องแบบที่มีการ dub เสียงเหมือนเหมือนที่เรารู้จักกันงานเกาหลีแบบที่เป็นงานไอดอลเวลาต้องการร้องแข็งแรงก็มีการ dub แต่เขา dub ละเอียดมากจนแทบจะฟังเป็นเส้นเดียวนะครับการ dub เสียงก็มีหลาย layer คิดว่าท่อนฮุกน่าจะมีแบบสาม layer อะใกล้ห่างไกลอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ น่าสนใจมากเพลงนี้ แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกสดชื่นชอบมาก อีกอันนะครับที่ชอบเลยนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ทานถนัดมากแต่ว่าก็ดูด้วยความรู้สึกรู้สึกว่ายังเป็นวงที่สามารถมีการเต้นที่พร้อมเพรียงแล้วก็คือจัดระเบียบของการแบ่งกลุ่มอะดูดีอะหมายความว่า แปดก็สามารถบางท่อนนะครับเราดูเราเห็นเป็นสอง สอง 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 สี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเรียงสวยงามบางอันเราก็เห็นเป็นสี่คือเขาจัดแบบ choreograph เขาดีอะแล้วทำให้รู้สึกว่าเออนี่มันเป็นการเต้นแบบ เป็นคนเยอะๆอะแล้วมันสวยงามนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนอะจะตกใจมากสมมุติว่าอย่างสมมติศิลปินเดี่ยวโอเคแล้วก็มีแดนเซอร์อยู่ข้างหลังศิลปินอยู่ตรงกลางเป็นจุดเด่นก็แดนเซอร์ก็ห้อมล้อมเพื่อจะปั้น อ่าศิลปินตัวหลักเนี่ยให้เด่นหรือบางทีเป็นวงบอยแบนด์หรือเกิร์ลกรุ๊ปก็จะแบบแค่สี่คนห้าคนมันจะยังแบบนี้ได้แต่ Girls' Gen เนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบว่าเยอะมากอ่ะคนที่อยู่ในวงอ่ะตั้งแต่จากแรกๆเลยอ่ะแต่สามารถทุก เอ็ม วี เลยสามารถจัดให้รูปแบบหรือการโชว์มันดูน่าสนใจไปทุกไม่น่าเบื่อมีการสลับที่อะไรอันเนี้ยเขายังคงแบบสุดยอดได้เหมือนเดิมซึ่ง ก็ยุคปัจจุบันรู้สึกว่าจะไม่ได้แบบนี้ละครับปัจจุบันก็เป็นอีกแนวหนึ่งมันอาจจะ swag ขึ้นก็ได้หรืออะไรเงี้ยแต่การที่เป็นจัดระเบียบและอะไรแบบนี้ยัง จะว่าไปมันยังคลาสสิกนะ ผมชอบผมชอบพี่แม็กชอบมันดูมันดูแบบยังมีความสวยงามในแบบของมันอยู่ก็จบไปแล้วนะครับกับการ reaction เพลงของ Girls' Generation นะครับชื่อเพลงว่า Forever One นะครับก็เป็นเพลงที่แบบโอ้โหมันครบรอบสิบห้าปีอะคิดดูแล้วกันแล้ว อาจารย์แม็กนะครับ PDMACSARUN นะครับติดตามตั้งแต่ ตั้งแต่ยุคแรกๆของ wave แรกของเกาหลีเลยคลื่นแรกที่เข้ามาแบบเมืองไทยเลยยุคตั้งแต่แบบละครซีรีส์ยังเป็นเอ่อ Winter Love Song อะแล้วก็เข้ามาเป็น wave สองนะครับก็เป็นเนี่ย Girls' Generation นะครับก็เป็นยุคแบบโอ้โห นั่งหน้าทีวีอ่ะมีโฟร์ Minute นะครับมี T-ara ใช่ป่ะ โอ้แล้วใครอีกอะ เฮ้ยเยอะอะตอนนั้นแล้วจำได้ว่านั่งหน้าชอบมากเลยช่วง music วิดีโอของเกาหลี run ตลอดในช่องแบบอ่าช่อง True ช่องเอเชียอะไรเงี้ยดูตลอดเวลามีความสุขมากครับก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ reaction ผลงานของศิลปินที่เรียกได้ว่าเป็นก็เป็นศิลปินหนึ่งในดวงใจเลยที่ที่ติดตามที่ พี่แม็กชอบนะครับดีใจมากก็ยังไงฝากติดตามนะครับ reaction นี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เหมือนเดิมอย่าลืมนะครับใครอยากติดตามแบบใกล้ชิดก็กดกระดิ่งด้วยนะครับช่องฮิตได้ไงนะครับเป็นกำลังใจให้พี่แม็กนะครับกับโปรดิวเซอร์พี่เติ้ลนะครับทำงานออกมาเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนได้มีความสุขกับงานเพลงนะครับแล้วก็ได้ติดตามว่าเฮ้ยมันมีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับงานเพลงบ้างแล้วก็ในข่าวสารนั้นมีความรู้อะไรที่น่าสนใจแบบเบาสมองสบายๆนะครับขอบคุณมากนะครับ